เกือบบ่ายห้าโมงแล้วผมมาที่ อ่างเก็บน้ำตาดไฮ ผ่านตรงภูลมข้าว ฝนตก เขียวชอุ่มชุ่มชื้นไปหมดเลย ดอกจำปาลีลาวดีก็ออกดอกงาม พระศิวลีที่ปั้นไว้ก็ยังนั่งสถิต เป็นสง่าให้ ชาวพุทธได้กราบไหว้ ฝนตกทำให้น้ำ เปียกชุ่มชื้นเนืองนองตามถนน และหลายที่ก็มีไอหมอก ไอน้ำ ขึ้นมา เส้นนี้เป็นเส้นเดินทางที่ เป็นการเดินทางตามรอยเสด็จของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เก้า ป่าสองข้างทางนี้อยู่ในการดูแลของป่าไม้ มีการอนุรักษ์ดูแลไว้อย่างดีมาก หลุดจากที่ตรงนี้ไป ก็มีความสว่างบ้างเล็กน้อย ไอน้ำขึ้น และชาวบ้านก็มาหาของป่ากัน คืนนี้สงสัยกบเขียดครางละงม อึ่งอ่างจะต้อง โดนจับ มาทำอาหารหรือเอามาขาย แถวนี้ มีไก่ป่าเยอะ แล้วก็หน้า เดือนเก้า ก็จะมี ฝูง หมาจิ้งจอก มีอยู่สองกลุ่ม มาตะโกนก้องหุบเขา รอยน้ำที่ยังเปียกนี่แสดงว่า ตาดไฮ โดนฝนเข้าอย่างจัง ซึ่งเป็นข้อดีมากผมอยากให้ตก เพราะว่าน้ำที่จะได้ ลงไปที่อ่างตาดไฮจะได้มีปริมาณ มาก ที่สำคัญดินก็จะได้อ่อน แล้วต้นจำปาลีลาวดี ต้นมะขามยานางแดง ต้นฉำฉาที่เตรียมไว้ปลูก ก็จะได้ปลูกสมความตั้งใจเพราะว่าดินมันอ่อน ปีนี้แทบจะทั้งปีผมมาอยู่ที่ อ่างตาดไฮ เที่ยวไปกลับหมดค่าน้ำมันรถนี่เป็นหมื่นละ แต่ก็มีความสุขมาก ผมเป็นคนชอบป่า ก็อดไม่ได้ที่จะ มาเสพบรรยากาศธรรมชาติและความบริสุทธิ์ แถวนี้ผมก็ปลูกต้นจำปาไว้ ประมาณ ยี่สิบสามสิบ ต้นแล้ว ตอนนี้ก็ถึงอ่างเก็บน้ำตาดไฮ มีรอยน้ำเปียกบ้าง มีผีเสื้อเหลือง จำปาลีลาวดีที่ปลูกไว้วันก่อนกรุงซอน ยืนต้นคงจะ มีความชุ่มฉ่ำเย็น ถ้าเป็นคนมันก็คงจะ หายร้อน แต่ช่วงนี้ยังมีหนอนเยอะแยะนะครับ มีรถมอเตอร์ไซค์ ที่ชาวบ้านมาตกปลา บางคนก็นอนเอกเขนกอยู่ เดี๋ยวผมจะต้องหาที่จอด เพิ่งมานี่ละ เดี๋ยวทักทายเพื่อนก่อนนะ นี่เพื่อนหิวข้าวแล้ว ไปไปพี่จอยมานี่ มานี่มา อ้าวมันกินเข้าไป กินปะนี่ละใหญ่ดอก นี่เป็นโครงไก่ ที่เขาสับ โครงละสามสิบบาทผมก็ซื้อมาสองโครง ให้มันกินมันเป็นเพื่อนที่ มีความซื่อสัตย์ กับผมมาก มันต้องดูแลมันหน่อย เวลาผมข้ามฟากไปฝั่งบะพจานมันก็ตามไปอารักขา มันชื่ออีจ่อย มันเป็นหมา แต่มันก็ซื่อสัตย์ ผมว่ามันดีกว่าคนบางประเภทที่ มีความซื่อสัตย์สู้หมาไม่ได้ อีจ่อยนี่มันรักผมมาก มื้อนี้ ลุงซอนบอกว่าเสียมที่เพิ่นใช้ปลูกอัน โคกจำปานะมันซีกเพราะว่าฝานไถมัน เคยถืออัน แง้มหิน ก็เลย เห็นฝนตกก็เลยป่ะป่ะลุงซอนมาปลูกซะดอกว่า นี่อันกกไม้ที่เขาเตรียมมาก็อยู่นี่แหละครับ เอาทั้งโค้งเนาะ เออไปไป หลังจากฝนตกอย่างแรงอยู่ในเมืองสกล ผมก็นึกว่าฝนสิตกอยู่บ่ตาดไฮ ออกจากคลินิกคุณหมอสิริโรจน์ก็มาเจอลุงซอนพอดีเตรียมข้าวเหนียวไว้ให้ กับบ่มี เจอกับพี่น้องหนองบัวทอง เอาแกงหน่อไม้ให้ กินแกงหน่อไม้พอแก้หิวลุงซอนกะ พากันมาขุด ปลูกกกจำปาลีลาวดี เออ โอ้ครับครับเอาเดี๋ยวเขาขยับไปจักหน่อยเถอะเนาะ อืม ฝนเพิ่งตก ลุงซอน จิตอาสาจิตวิญญาณอาสา ปลูกป่า ปลูกต้นจำปาอยู่ริมทางเดินที่จะ ทางไอ้ถนนที่จะเข้ามาตัดให้นะครับ นี่ เอาต้นกิ่งใหญ่มา เอาหันหน้ามา หนึ่งสองสาม อ่าเบิ่งกล้องเบิ่งกล้อง เบิ่ง เบิ่งตะก้อนหนึ่งสองสามโอเค